โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เรียนรู้ร่วมใจสร้างสรรค์พัฒนารู้แก่ปัญหาพัฒนาให้ยั่งยืน พลังเด็กดีต้นแบบสร้างสรรค์สักธรรมมันร่วมกันทำความดี มีจิตอาสารวมใจเพื่อนพ้องน้องพี่สร้างสรรค์สิ่งดีสู่ซอฟต์พาวเวอร์สุขใจ โครงงานคุณธรรมน้อมนำสร้างสรรค์
ธรรมะสุขใจ สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ พวกเราโครงงานคุณธรรมพลังเด็กดีต้นแบบสุขใจ สู่ซอฟต์พาวเวอร์ The Best Idol for Happiness to Soft Power โรงเรียนบ้านคลองสุขใจ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนัญญาเนตรขำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ตำแหน่งประธานโครงงานนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัชดาพรอินแกน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ตำแหน่งรองประธานโครงงานนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนรานามแดง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ตำแหน่งรองประธานโครงงานนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุษยาท่านโมตำแหน่งเลขานุการโครงงานนี้ค่ะ
สรรค์สักธรรม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปฏิบาลนนท์พุ่ม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ตำแหน่งเหรัญญิกโครงงานนี้ค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานดังต่อไปนี้ค่ะ
โรงเรียนบ้านคลองสุขใจ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสิบห้า คน ปัญหาขยะในโรงเรียนจึงเป็นปัญหาหนักมากค่ะ
ปัญหาเด็กก้าวร้าว ขาดระเบียบวินัย ไร้มารยาท และทะเลาะวิวาท ขาดจิตสาธารณะ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ค่ะ
พวกเราจึงจัดทำโครงงานนี้ขึ้น โดยมีคุณครูที่ปรึกษา นาย Samart seethong และผู้บริหารที่ปรึกษา นางมัจฉาโครวัตร พระสงฆ์ที่ปรึกษา พระครูโกวิทวชิรการค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อพัฒนานักเรียน แก้ไขปัญหาขยะ มีมารยาทที่ถูกต้อง และมีทักษะอาชีพที่พึ่งตนเองได้ สอง เพื่อพัฒนานักเรียนค้นหาพลังต้นแบบ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนได้ สาม เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมกับชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ
หลักธรรมที่ใช้ในโครงงานนี้คือ หลักอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข ได้แก่ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน เงื่อนไขความรู้ และเงื่อนไขคุณธรรมค่ะ
รายละเอียดของกิจกรรมมีดังต่อไปนี้ค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมอัจฉริยะขยะประดิษฐ์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาขยะในโรงเรียน ที่ทำให้นักเรียนได้สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำสิ่งประดิษฐ์จากขยะ เศษขยะเหลือใช้ นำมาส่งประกวดในรายการประกวดแข่งขัน การประดิษฐ์การใช้ จากขยะในโรงเรียนและขยะในชุมชน โดยโครงงานคุณธรรมนี้จะจัดประกวดการประดิษฐ์ขยะเดือนละครั้ง มีของรางวัลและเกียรติบัตรมอบให้กับผู้ที่ได้รับคัดเลือกในรางวัลต่างๆค่ะ
กิจกรรมที่สอง กิจกรรมยิ้มไหว้เอกลักษณ์ไทย เป็นกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนให้ตรงตามอัตลักษณ์โรงเรียนยิ้มง่ายไหว้สวย โดยมีรุ่นพี่ศิษย์เก่าในชุมชนมาเป็นวิทยากรในการสอนมารยาทไทยแบบพี่สอนน้อง มีการประกวดมารยาทไทยหมู่ในระดับห้องเรียนและระดับช่วงชั้น มีการคัดเลือกตัวแทน ส่งนักเรียนไปประกวดมารยาทไทยในเวทีระดับจังหวัด ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับจังหวัดทุกช่วงชั้น โดยมีรางวัลและเกียรติบัตรมอบให้กับนักเรียนตัวอย่างอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมสุขใจภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน เรื่องการใช้สมุนไพร จัดทำยาดมสมุนไพรสุขใจ จากวัสดุสมุนไพรทางธรรมชาติในชุมชน โดยมีปราชญ์ชาวบ้านผู้ให้ความรู้ สอนทำทุกขั้นตอน จากนั้นนำไปเผยแพร่เรียนรู้ในโรงเรียนส่งเสริมทักษะอาชีพ ผลิตภัณฑ์ไปจัดจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับโครงงานนี้
ผลจากกิจกรรมนี้ได้แบ่งปันผลกำไรที่ได้จัดทำโครงการมอบผลิตภัณฑ์และของใช้ในครัวเรือนให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง ปีขึ้นไป เนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ อีกด้วยค่ะ
ผลสำเร็จของกิจกรรมมีดังต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนสะอาด นักเรียนมีต้นแบบการจัดการขยะอย่างสร้างสรรค์ กับอัจฉริยะขยะประดิษฐ์ นักเรียนไหว้ทักทายได้อย่างถูกต้องสวยงาม ตรงตามอัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่ายไหว้สวยค่ะ
และนักเรียนมีกิจกรรมโครงงานยาดมสมุนไพรสุขใจ เป็นต้นแบบนักธุรกิจน้อยได้รับรางวัลชนะเลิศ เบสแพคทิส จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต สอง รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการประกวดโครงงานคุณธรรมชั้น ม หนึ่ง ถึง สาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลคุณภาพระดับดีมากระดับภาคเหนือ การแข่งขันบริษัทสร้างการดีระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ
ธรรมะสุขใจ สวัสดีค่ะ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง